สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest and Your Idea ประจำวันนี้วันพฤหัสนะครับ ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมกอล์ฟนเรศ จันทร์ภาษาจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ วันนี้พบกันเป็นประจำเช่นเดิมนะครับ ภาพตลาดโดยรวมในเช้าวันนี้เองต้องบอกว่าเป็นลักษณะของการที่เขียวสลับแดง จริงๆส่วนใหญ่จะอยู่ในทิศทางที่เป็นลบแหละนะครับ มีบ้านเราจริงๆวันนี้สามารถที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะ อ่าแล้วก็เอเชียเหนือเองก็ยืนในทิศทางที่เป็นบวก เอเชียลงค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตลาดสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับ การปรับตัวลงส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของการที่อาจจะออกมามีเฟดเมื่อคืนนี้นะครับ การประชุมเฟดออกมาส่งสัญญาณที่ไม่ได้ตามที่ตลาดคาดไว้เป๊ะๆแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ามันตามที่เราเคยคุยกัน แล้วก็ตามที่เราคาดไว้ คือเราคาดหวังว่าเฟดจะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยที่ระดับราว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็เริ่มมีการส่งสัญญาณว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว คือหยุดขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้มีการส่งมาไงนะครับว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า ซึ่งก็เลยเป็นผลทำให้ตัวของตลาดเองในระยะสั้นเองเนี่ยมันก็อาจจะมีความผันผวนไปได้บ้าง แต่โดยรวมเรามองว่าจริงๆมันแอบดูดีมากกว่านะ อย่างที่เราเคยเล่ากันไปเมื่อวันอังคารว่าเราคาดหวังว่าเฟดน่าจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อ เงินเฟ้อยังเป็นจุดที่ยังเป็นจุดหลักอยู่ และการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าจริงๆเฟดน่าจะเอาในเรื่องของวิกฤตการณ์แบงก์อยู่ น่าจะเอาปัญหาในเศรษฐกิจของเขาอยู่นะครับ ซึ่งเฟดก็ทำแบบนั้นจริงๆ ตลาดในช่วงสั้นเองแค่ไม่ได้เห็นคำว่าจะลดดอกเบี้ย มีคนไปถามว่าเฟดจะลดไหม เฟดก็บอกว่าปีนี้อาจจะยังไม่ได้ลดอะไรประมาณนี้ แต่คุณเจอโรมก็เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ พูดรอบนี้แบบนี้ อีกรอบนึงถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เขาก็จะอิง Data เป็นหลัก เขาอาจจะลดก็ได้ในระยะต่อไป นะครับ ซึ่งต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้ตลาดคาดไว้ในระดับหนึ่งแล้วว่าเฟดน่าจะต้องมีการส่งสัญญาณที่อาจจะแบบลดดอกเบี้ยหรือชะลอการขึ้นดอกเบี้ยลงไปแบบชัดเจนมากบ้างนะครับ ซึ่งตลาดก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของการที่ค่อยๆทยอยลด พอเฟดพูดว่ายังไม่ลดเนี่ยมันเลยไม่ได้เข้ากับตลาดมากนะ คือตลาดมองว่าจะลด แต่ว่าเฟดบอกไม่ลดนะครับ แล้วก็ตัวของ dot plot เฟดก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ขยับก็คือเท่าเดิมนะ อยู่ที่เวนโซน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่ากลางระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าจริงๆเฟดยังมีโอกาสดึงอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ได้ถูกใจกับสิ่งที่ตลาดคาดการณ์ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดในสหรัฐเองมันมีลักษณะการปรับตัวลงมาได้บ้างแต่คีย์หนึ่งที่ตลาดไม่เชื่อหลายๆอย่างนะครับ ก็คือภาพของอ่าดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยที่มัน อ่อนค่าลงมานะครับ คือประชุมเสร็จก็อ่อนค่าลงมาต่อนะครับทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งตอนนี้อยู่แถบๆโซนเป็น หนึ่งร้อยสองจุดห้า บวกลบแถบๆบริเวณนี้เนี่ยทำโลใหม่นะครับ มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าคนเนี่ยก็ ขายดอลลาร์นะ ขายดอลลาร์นะครับ ขายดอลลาร์ไม่อยู่ในดอลลาร์นะ แล้วก็บอนด์เองก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นลักษณะการที่ขายบอนด์ด้วย นะครับ ขายบอนด์มาด้วยถ้าจริงๆมันก็น่าจะต้อง movement มันก็ต้องไหลเข้ามาหาหุ้นในเอเชียมากขึ้น ตลาดเอเชียเลยดูค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งมากกว่า บ้านเราเองที่มันไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับเขาเยอะเลย ในทางตรงแทบไม่ค่อยมีเลยกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไร มันก็เลยดูที่ดูค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งอยู่พอสมควร เราก็ยังมุมมองเดิมนะครับ ว่าจริงๆการที่เฟดทำแบบนี้จริงๆเรามองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างถูกแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่ารีบลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไป ปล่อยให้เงินเฟ้อระยะกลางมันคุมไม่อยู่เนี่ย การมาตามมาแก้ปัญหาทีหลังมันจะค่อนข้างยากนะครับ มันจะลำบากมากกว่า ฉะนั้นเฟดทำแบบนี้โอเคแล้ว แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นตัวหรือดีดกลับขึ้นไปได้เอง การลงก็จะเป็นแค่การลงแค่เพียงระยะสั้นเท่านั้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแพนิคอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนราคาทิศทางน้ำมันก็เริ่มมีลักษณะของการที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับสำหรับตัวราคาน้ำมัน แม้เช้านี้เองจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะ drop ๆลงไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสในการที่จะค่อยๆ rebound กลับขึ้นมาในโซนด้านบนนะครับ แล้วก็มา test ตัวบริเวณ low เดิมที่เขาหลุดไปนะครับ สัญญาซื้อขายน้ำมันล่วงหน้า ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ เดือน พฤษภาคมนะปัจจุบันเนี่ย มันก็ลงไปทำ low ก่อนแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันเริ่มมีการพยายามที่จะฟอร์มตัวเป็นการ rebound กลับขึ้นมา test แนวต้านที่โซนมันสักหกแปดเจ็ดสิบสี่เหรียญ นะครับ ก็ได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบสี่ เหรียญขึ้นมาเนี่ย ก็ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสในการที่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมาในโซนด้านบนได้นะครับ หลักๆเลยคือก่อนหน้านี้มันมีความกังวลว่าพอมันเจอวิกฤตการณ์แบงก์เจอนู่นเจอนี่เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือตัวของ OPEC Plus เองจะทำแบบไหนจะมีอะไรแบบจะ action อะไรหรือเปล่านะครับ โดยรวมคือก็ OPEC Plus เองก็มีการส่งสายมาว่าไม่ไม่น่าทำอะไรนะ แล้วก็ยังคงมติต่อไป ก็คือจะปรับลดกำลังไปที่ สอง ล้านบาร์เรลเนี่ยต่อวันไปเรื่อยๆ แล้วรัสเซียก็บอกว่าจะลดเพิ่มอีก ห้าแสน ด้วย ฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะเริ่มมีการลักษณะของการที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ความคลี่คลายทุกอย่างก็จะหนุนให้ราคาน้ำมันมันดีดตัวกลับขึ้นมา แล้วก็เรื่องของดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าด้วยเช่นเดียวกันนะพอดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าน้ำมันมันก็ดูถูกลงนะความต้องการน้ำมันในการซื้อเข้าไปสต็อกเก็บไว้มันก็มีเพิ่มขึ้น ฉะนั้นในช่วงสั้นผมว่ามีโอกาสในการที่จะน้ำมันจะ rebound กลับขึ้นได้ ตัวนี้ก็เป็นอีก key หนึ่งที่กันหนุนหุ้นไทยได้บ้างนะครับ ส่วนตลาดบ้านเราจริงๆเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ก็คือทุกอย่างก็ยังยังดูดีอยู่แบงก์เองก็จะค่อยๆฟื้นตัว rebound กลับขึ้นมา เพราะจริงๆฐานะทางการเงินเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับ ตัว เอ ที วัน เองจริงก็กระทบกับเราค่อนข้างมีความจำกัดมากๆนะ มีกองทุนแค่บางกองทุนเองที่ไปลงไว้แล้วเม็ดเงินก็ค่อนข้างกระจายความเสี่ยงไม่ได้ลงไว้หนัก ฉะนั้นไม่ได้มีปัจจัยที่น่าเป็นห่วง เราเห็นภาพตลาดบ้านเราวันนี้ก็ตอบรับในทิศทางที่ลงไปก่อนช่วงเช้าเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆพยายามฟื้นตัวกลับขึ้นได้ ฉะนั้นก็ยังอยู่ในภาพของการฟื้นตัวขึ้นต่อ ตลาดบ้านเรายังยืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วันได้นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาเมื่อวานทำรูปแบบ doji แล้วยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วัน ฉะนั้นโอกาสในการที่ลุ้นขึ้นไป test แนวต้านแรกอยู่ที่ตัวโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ low ด้านล่างเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสขึ้นไป test หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าตามจุด low เลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีโอกาสขึ้นไป test ก่อนในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มีลุ้น แต่อาจจะมีจังหวะในการย่อตัวลงมาอีกทีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ย่อลงมาก็เป็นโอกาสในการเข้ารับเข้าสะสมหมดนะครับ หุ้นที่เราแนะนำก็ยังเหมือนเดิมคือตระกูลตระกูลแบงค์นะ วันนี้ก็ลงมาก็เก็บได้นะครับ เนี่ยก็ยังยืนยืนทรงยืนดี แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นไป นะครับ อ่า K-Bank เอส ซี บี พวกนี้ผมยังชอบอยู่นะครับ K-Bank เอส ซี บี นะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้า อาจจะมีเนี่ยก็ไหลขึ้นต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาสักพักก็อาจจะมีจังหวะในการพักบ้างอะไรบ้างเนี่ยขึ้นมา test สองร้อยวันแล้วมีพักบ้างอะไรบ้างก็ย่อลงมาก็ไปเก็บนะก็ยังค่อยๆ perform ขึ้นต่อนะครับ ทั้งตัว จี พี เอส ซี และ บี กิม เลยนะครับ อี เอ อีกตัวหนึ่งที่วันอังคารเรามีการพูดคุยกันว่าเดี๋ยวมันน่าจะ rebound กลับขึ้นมาได้แล้วนะ ก็เนี่ยทำทรงพยายามจะ rebound ขึ้น ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันได้ พยายามฟื้นตัวกลับขึ้นมา กลุ่มใหม่ที่เราแนะนำนะครับ พวกตัว Makro ซี พี โอ ก็สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ Makro ก็โอเค แต่แนวตรงเนี้ย ก็จะขึ้นมา test แนวต้านที่โซนด้านบนนะครับ อยู่แถบๆโซนเป็นสัก สามสิบเก้าจุดห้า บวกลบเนี่ยแถบๆบริเวณนั้นเนี่ยจะมีความตึงตัว ถ้าใครใครจะขายก่อนแล้วย่อลงมารับใหม่ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ซี พี โอ เช่นเดียวกัน แถบๆนี้ก็น่าจะยังติดๆอยู่บ้าง แล้วเดี๋ยวย่อลงมาก็เป็นโอกาสในการเข้าเก็บเข้าสะสม นะครับ ส่วนใหญ่ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะนะครับ สามกลุ่มนี้ perform ได้ค่อนข้างดี อ่า อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเก็บแต่ยังไม่สัญญาณไม่ดูดีมากนะ คือกลุ่มรับเหมานะรับเหมาจริงๆก็แอบแบบน่าเก็บแล้วพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ perform มันยังอยู่ในโซนโซนที่เป็นโซนด้านล่างนะครับ ยังไม่ได้มีสัญญาณการฟื้นตัวได้แข็งแกร่ง แต่ผมมองว่าลงมาแนวรับในในในโซนนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งมากๆ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะหลุดต่ำกว่านี้ไปเนี่ยมันมีค่อนข้างต่ำนะครับ เราสามารถที่จะ เตรียมนะครับ เตรียมตัว เตรียมกระสุนเพื่อเตรียมที่จะเก็บได้ตอนที่เขาย่อตัวลงมาแนวรับของตัว ซี เค ก็อยู่แถบๆบริเวณ สิบเก้า บาทนะครับ สิบแปดบาทจุดแปด นะครับ หลุด สิบแปดบาทจุดห้า ตรงจุดนี้เป็นจุดในการคัดทิ้ง แล้วลุ้นนะครับ กินคำใหญ่เลยอ่ะ ถ้าเล่นทีก็คือกินคำใหญ่ไปเลยไปขายนู่นหลังเลือกตั้งเลยครับ แนวต้านคือ ยี่สิบห้า บาท อัพไซด์มันเหลือเยอะมากๆเลย แบบมีได้ลุ้นในการที่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าว่าเป็นยังไง นะครับ แต่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ตลาดไทยก็ถือว่าค่อนข้างมีความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับ โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณแมนนะครับ สวัสดีคุณ จิรดานัยด้วยนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ สวัสดีคุณปัทมา สวัสดีคุณปัทมนแล้วก็สวัสดีคุณ นิตยาด้วยนะครับ สวัสดีคุณแอมด้วยนะครับ มาเรามาดูคำถามกันเลยนะครับ ตัวแรกตัวซิงเกอร์ ซิงเกอร์ยังไม่ค่อยไหวนะครับ ราคายังแบบอยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงอ่ะ เมื่อวานก็ขึ้นไป test บริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วัน แล้วก็มีการไหลลงมาอีกระลอกหนึ่งแล้วอ่ะ มันเลยทำให้แบบ มันไม่แข็งแรงครับ มันแข็งแรงไม่พอเนี่ยขึ้นไป test แล้วก็ไหลลงมาปริมาณการซื้อขายถือว่าหนาแน่นด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันยืนเหนือ สิบ วันไม่ได้ มันจะไหลลงมาอย่างน้อยอาจจะเจอที่บริเวณ low เดิมได้ แบบนี้ก็หลีกเลี่ยงออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ค่อยน่าสนใจ นะครับ เรามาดูกันอีกทีว่ามันจะ rebound ได้ดีๆไหมอยู่ที่โซนบริเวณสัก สิบหกจุดเจ็ด ก็คือ low เดิมนะ ควรต้องยืนให้ไหว ยืนไม่ไหวทำ low ใหม่อันนี้ก็ไหลลงได้ยาวนะครับสำหรับตัวซิงเกอร์ นะครับ ฮาน่า เค ซี อี ฮาน่า rebound ขึ้นมาผมว่าแนะนำเป็นการลดความเสี่ยงลดพอร์ตออกไปก่อนนะครับ ฮาน่าเขาหลุดไอ้ตรงเส้นสีแดงตรงนี้แหละเนาะก็คือบริเวณโซน สี่สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้เป็นการหลุดทั้งโซน สองร้อย week และ สองร้อย วันในตัวเนี่ยราคา indicator ก็ยังไหลลงมาได้อยู่แปลว่าโอกาสในการจะพักฐานสำหรับตัวฮาน่าลงมา ผมเชื่อว่ามีโอกาสในการ test แถบโซนบริเวณนี้สี่สิบสอง บาทเผลอๆเป็นไปได้นะ ดูแล้วแบบ ดูแล้วมันอาจจะไกลไปนิดนึงนะครับแบบดูแล้วโหจะลึกขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่ามันเป็นไปได้นะครับที่มันจะลงมาแถบๆบริเวณนี้เพราะการลงมาในบริเวณนี้ก็ไม่ได้เป็นในการทำ low ใหม่สำหรับฮาน่านะครับก็จะเป็นการลงมาเพื่อยก low นะครับ อ่าฉันก็ยังไม่ค่อย ยังแบบยังไม่ใช่จังหวะในการที่จะไป bet หรือไปฟัน หรือจะคิดว่าโอเคมันจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วจะฟื้นขึ้นมาว่ามันยังพักได้อยู่นะครับสำหรับตัวฮาน่า เค ซี อี เช่นเดียวกันคือหลุดบริเวณ low ตรงนี้ไปแล้ว ฉะนั้นโอกาสในการไหลลงมาอีกทีก็มาทดสอบ low เดิมในภาพ weekly ก็คือโซนบริเวณสี่สิบ บาท เห็นว่า downside มันแอบพอๆกันนะครับ ฉะนั้นก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวไป เอ็ม ที ซี เอ็ม ที ซี สัญญาณการ rebound ดูดีขึ้นลงมาทำ low ใหม่ indicator ให้สัญญาณ bullish divergence แปลว่าอาจจะมีการ rebound นะครับ ภาพของ Daily เริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือ สิบ วันได้ แปลว่าใช้ได้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยจากเดิมที่ผมเคยบอกว่าหลีกเลี่ยงมาก่อน รอดูก่อน รอดูก่อน ตอนนี้ เริ่มดีขึ้น แปลว่าโอกาสในการที่จะค่อยๆเก็บ ค่อยๆสะสมเริ่มเริ่มมานะครับ แนวต้านหลักเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ที่โซนบริเวณนี้ ซึ่งเขาอาจจะขึ้นไป test บริเวณ สามสิบสี่ บาท แต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะค่อยๆเบรกผ่านขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้มันเริ่มเบรกไปที step แล้วเบรกสิบ วันแล้วนะครับ เบรกอ่าเมื่อกี้ไปแล้วนั้นแนวต้านต่อไปเนี่ยก็คือไปลุ้นเมื่อกี้นะ สามสิบสี่ บาท อาจจะมีจังหวะในการย่อ แต่การย่อตัวลงมารอบนี้ผมว่าจริงๆแอบน่าเข้า เพราะเราเห็นจุด stop loss ที่ค่อนข้างชัดแล้วอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า เราจะวางจุด stop loss ไว้ก่อนที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ โน้ตไว้เลยนะครับ แล้วก็เราคิดว่าแนวรับแรกจะอยู่ที่โซนเป็น สามสิบสอง บาทนะครับ สาม สิบจุดเจ็ดห้า จุด cut เนาะ สามสิบสอง บาทเป็นการรับไม้แรกนะ นะครับ รับไม้แรกก็อาจจะเข้าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยากจะเข้านะครับ อีก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยากเข้ารับอีกไม้หนึ่งที่โซนเป็น สามสิบเอ็ด บาทนะครับ หลุด สามสิบจุดเจ็ดห้า cut ทิ้งนะครับ ลุ้นฟื้นตัวขึ้นมาในโซนด้านบนเนี่ย สามสิบ แถบแถบ สามสิบสี่ บาทน่าจะหลุดอย่างน้อยคือ สามสิบห้าจุดห้า หรือ สามสิบหกจุดสองห้า จะเป็นแนวต้านตรงนั้น นั่นคือแผนการเล่นแล้วกันสำหรับ เอ็ม ที ซี ถ้าเป็นผมนะ แผนจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ส่วนติดล้อยัง เอ็ม ที ซี ดูดีกว่าติดล้อ ติดล้อยังไม่มีสัญญาณนะครับ ยังไม่มีสัญญาณ ยังพยายามอยากฟื้นตัวขึ้นมาแต่อ่อนแอมากเลยนะครับ ก็รอไปก่อนสำหรับตัวติดล้อนะครับ อืม โอ อาร์ วรันดา โอ อาร์ แค่ rebound ครับ rebound ขึ้นมา มา test แนวต้านตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็น low เดิม อาจจะจอดอีกรอบนะ แต่แถบบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ระมัดระวัง ถึงแม้ว่าขึ้นได้ดีก็จะไปเจออีกทีหนึ่ง ยี่สิบสอง บาท ก็จะจอดอยู่ดี ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ฉะนั้น โอ อาร์ ยังไม่น่าสนใจนะฮะ เนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ยี่สิบสอง เนี่ย ก็ยังไม่น่าสนใจครับ เป็นแค่การ rebound นะครับ เสริมสำหรับคนเย็นก็อีกเรื่องนะ แต่ผมพูดแบบสมาเสมอว่าคือหุ้นมันมันเทคนิคมันไม่สวยอะ แต่คนเงินเย็นจะเก็บสะสมก็อีกเรื่องนึง แต่มันก็ยังไม่สวยอยู่จริงๆอะนะครับ ก็เหมือนเดิมประมาณนี้สำหรับตัว โอ อาร์ นะครับ ว่าลันดา วรันดาตรงนี้น่าจะต้องยืนไหวนะ ผมว่าตรงนี้ยืนไหวนะ ตรงนี้มีโอกาสที่วรันดาจะยืนไหวได้โอเคเลยแหละนะครับ จุดเกาะในการ stop loss ของวรันดาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า น่าจะยืนไหวแล้วน่าจะค่อยๆ rebound หรือฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ แนวต้านแรกจะอยู่ที่โซนเป็น เจ็ดบาทแปดสิบ แต่ก็มีลุ้นในการที่รอบนี้ถ้ายก low ได้ก็จะค่อยๆขึ้นไป test แนวต้านด้านบนต่อไป ตัวนี้โอเคมีอยู่ถือได้นะครับ จุด stop loss ที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า นะครับ พี ที ที จี ซี พี ที ที จี ซี ก็ rebound ครับ แค่ rebound ขึ้นมาผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันแอบกระตุกหลุดลงไปทำ low ใหม่ตรงนี้แล้วเนาะครับตัว พี ที จี ซี นั้นการฟื้นตัวขึ้นมาเป็นแค่การ rebound นะครับ แนวต้านก็ติดอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านแหละนะครับ ฉะนั้น ระมัดระวังนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับตัว พี ที จี ซี ยังไม่ค่อยแบบ แข็งแรงเท่าไหร่ ที ยู ที ยู เหมือนกันครับ ยัง sideway ออกด้านข้าง ลงมาลึกแล้วก็แค่เหมือนไม่ค่อยลงเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยไม่ขึ้นนะครับ ก็จะ sideway ออกไป นะครับ มีโอกาสเผลอๆหลุดทำ low ใหม่ด้วยก็เป็นไปได้นะ ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ เอ็น อาร์ เอฟ แหม มีจังหวะกระตุกตรงนี้หลุดลงไปเนาะ เอ็น อาร์ เอฟ เสียดายอ่ะ ไม่น่าหลุดเลยอ่ะนะครับ แถบโซนบริเวณนี้ไม่น่าหลุด ห้าจุดห้า มันการกระตุกหลุด ห้าจุดห้า ไปแล้วมันเลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าพอลงมา อืม แบบนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ฟื้นขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ยจาก ห้า บาทกระตุกลงไปแล้วดีดกลับขึ้นมา indicator มันอยู่ในภาวะตึงตัวจนเกินไป แปลว่าการจะที่จะเล่นฟื้นขึ้นไปแรงๆในช่วงในช่วงวันสองวันนี้หรือสัปดาห์นี้มันเริ่มยากเพราะ indicator มันตึง เนี่ยคือดีดขึ้นไปอีกทีนึง เก้าจุดห้า บาท หรือดีๆหน่อย หก บาท ก็น่าจะต้องพักแล้ว ฉะนั้นยังไม่ได้เป็น timing ที่โอเคครับ รอให้ยก low ก่อนก็ได้ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอ็น ไอ เอฟ แนวต้านก็ เก้าจุดห้าจุดเก้า นะครับ ส่วนสำหรับแนวรับอยู่ที่โซน ห้าจุดสี่ นะครับ บี ซี พี จี บี ซี พี จี สวยนะ เสียดายเนาะ ตรงนี้ไม่เห็น เห็นก็โห จะมาแนะนำ แต่พอดีไม่ได้ดูเลย ลืมนะครับ แต่ดูดีเลยคือลงมาอยู่ที่ low เดิมอะแต่จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะลงมาใกล้ขนาดนี้ แต่ลงมาที่ low เดิมแล้วรับไหวแล้ว หลังจากนี้จะเริ่มเป็นกรอบการเล่นเป็น sideway ครับ นะครับ sideway แบบเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยถึง สิบจุดห้า นั่นคือแนวต้านนะ อันนี้ก็พยายามเบรกมาที step นะครับ เนี่ยก็จะค่อยๆแกว่งขึ้นและ ก็จะค่อยๆแกว่งขึ้นนะสำหรับตัว บี ซี พี จี ราคาถูก แล้วก็โอเค ราคาแบบเป็นหุ้นไฟฟ้าที่ราคาดีมาก แต่มันยังไม่โตไง แต่เดี๋ยวมันโตมันจะค่อยๆ perform ของมันเองอะแต่ตอนนี้มันยังไม่โต มันก็จะพักฐานอยู่ในโซนด้านล่าง แต่ผมเชื่อว่าจุดต่ำสุดผ่านไปแล้วสำหรับตัว บี ซี พี จี ฉะนั้นใครที่เป็นสายสะสมเงินเย็นๆถือยาวๆนะ เนี่ยเงินเย็นๆอีกแล้ว เงินเย็นๆถือยาวๆจริงๆก็เก็บได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเล่นสั้นๆก็ขึ้นมารอดักขายตามแนวต้านไปก่อน เพราะว่า upside มันยังไม่เปิด มันแค่ downside จำกัดแต่ upside ไม่เปิดนะครับ ฉะนั้นขึ้นมาโซนด้านบนแนวต้านที่บริเวณ สิบจุดสอง สิบจุดห้า ก็ขายไปก่อน ย่อลงมายก low ใหม่อีกรอบนึงใน daily ก็รับได้เลยนะนะครับ เวลามันย่อลงมาอีกทีแล้วเป็นการยก low อะนะครับ ก็สามารถเก็บได้ เก็บสะสมได้ ถ้าคู่นี้ อืม ยังไม่เห็นสัญญาณนะครับ มันอาจจะแค่ rebound แต่ไม่ไกลนะครับ rebound แนวต้านก็บริเวณสัก สองจุดสาม บวกลบเองอะนะยังไม่ยังไม่ชอบยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดๆอะครับ นั้นผมขอ wait and see ไปก่อนดีกว่า S cap S cap sideway ครับ จริงๆเก็บสะสมได้นะ แต่ว่ามันมันแบบเหวี่ยงออกด้านข้างอะครับ แล้วก็มันยังไม่ได้ upside ก็ยังไม่ได้เปิด มันก็ยืนเหนือประมาณโซนนี้ แล้วก็โดนกดด้วยเส้นโน้มขาลงกดเอาไว้อยู่ ถ้าจะไปได้ดีต้องเบรกผ่านไปเลยนะครับ หรือว่าจะพักฐานแล้วค่อยรอเบรกอะจริงๆ ถ้าไปได้ดีคือต้องรอเบรกอะครับ แต่ถ้าแบบโอเคมันเบรกไม่ได้ลงมาแถวยี่สิบห้าบาทก็เก็บได้นะครับ แล้วก็เอาจุด stop loss ที่บริเวณยี่สิบสี่จุดแปดหลุดก็คือ cut ทิ้งนะครับสำหรับตัว S cap นะครับ ศรีสวัสดิ์โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้วันนี้เร็ว ไม่ค่อยมีคำถามเท่าไหร่นัก นักลงทุนแต่ละคนน่าจะ happy กับการที่ตลาดฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็เล่นต่อไปนะครับตลาดก็ดูดีขึ้นทีลำดับแหละ ผมว่าบางทีอย่าไปกลัวเยอะเห็นไหมคนที่รอบที่แล้วอ่ะที่แบบลงไปนะครับ เราก็บางคน panic อ่ะกลัวนะครับ ก็จะแบบ ก็จะขาดโอกาสเลยในซื้อแบงก์ซื้อโรงไฟฟ้าเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราแบบโอเคเราอยู่กับมันเรียนรู้มันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่มีปัญหา แล้วก็ตอนฟื้นตัวขึ้นมาก็อย่าเพิ่งคาดหวังเกินไปว่ามันจะเด้งไปแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูตาม step ดูทีละขั้นดูทีละขั้นตอนไปนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไงก็สามารถที่จะติดตามตัวรายการของเราได้นะครับ AIRA Facebook Live ก็ทุกวันทำการอยู่แล้วนะครับแล้วก็รายการอื่นๆอีกมากมาย วันนี้ก็ผมก็ไม่อยากจะไปสารจากบริษัทซับไอล่านะลานักลงทุนท่านไปก่อนเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ